เรือมันจะจม
อ่า
ครับ
ก็ไม่รู้ไปไหนกลัวเรือมันจะลอยไปกับน้ำ
ก็เลยมัด
ถูกไหมครับ
ผูกไว้กับหัวใจ เจ้าของปั๊มแม่งคงงงให้มันขับเรือมาเติมน้ำมันเลยเว้ย
อ๋อแสดงว่าจองหัวนี้ไว้เลย
เออ
เออเรือเรือจองไว้เลย
ผูก ผูกไว้
นะฮะ
นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะก็คือรถ จอดอยู่เต็มไปหมดใจกลางเมืองบ้างนะอยู่แถวบางแฟบบ้าง
ครับ
อ่า
โอ้ยกระจายไปทั่ว
ครับ
มีแถวเอ่อเขตแปด
อ่า
ครับ
โอ้โหเขตแปด
นะจมกระจายไปหมดครับเรือก็โดนพัด โอ้เจ็ตสกีแตกเต็มไปหมดหาดใหญ่ใน ทั่วหาดใหญ่อะ
เขตแปดนี้พี่กัน
เป็นเราล่อนไปหมดแล้ว
เขตแปดพี่กันเข้าไปคนแรกเลยนะ
เขตแปดเข้าไปคนแรกผมมั่นใจผม confirm เลยผมเข้าคนแรก
ครับ
เพราะว่าชาวบ้านงงเลยพวกผมเข้ามา
ใครไปเปิดทางให้พี่นะ
อ่าพวกแบงค์ พี่แบงค์แชมป์ เข้าไปเพราะอะไรรู้ไหมอ๋อไม่ใช่เออโห
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่โถ่เอ้ย
โห โอ้โ
ที่บอกที่ไม่
ก็
ห
อันนี้ผมผม
ชี้แจงไปแล้วนี่
ผมชี้แจงไปแล้วที่บอกว่านำทางนำทางผมไปแล้วเข้าไม่ได้ผมบอกเลยว่าไม่ไม่จริงไม่ใช่
อ่า
ไม่จริงผมพูดเลยครับเพราะว่าทีมผมเนี่ยเข้าไปทุกคนผมมีคลิปหลักฐานคือเข้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม
ครับ
วันที่ยี่สิบสามเนี่ยคือวันที่ผมก่อนที่ผมจะเจอเขาอีก
อืม
อืม
ก่อนที่ผมจะเจอเขาอีกแล้วผมถ่ายคลิปไว้หมดเนี่ยทุกคนข้อดีของการที่ผมทำอะไรถ่ายคลิปรู้ป่ะ
อืม ถูกต้อง
ครับ
ที่ผมมาลงภารกิจหน้างานต้องถ่ายคลิปเพราะอะไร
ครับ
มันจะมี
เพราะถ้าสมมุติเราขับไป
ครับ
มีคนตก
อ่า
ครับ
มีของหาย
ใช่
ครับ
หรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาที่ มันไม่ตรงกับที่มันเกิดขึ้นอ่ะเราจะได้มีคลิปหลักฐาน
ครับ ถูกต้องครับ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนสุดท้ายอ่ะคนที่มาเดือดร้อนเป็นเรา
ใช่ครับ
อย่างเงี้ย
เอาไว้เก็บศึกษาด้วยเป็นแผนดูเส้นทางดูอะไรด้วยครับ
ถูกต้องถูกต้อง